ต่อจากคลิปที่แล้ว ได้อะไหล่มาแล้วนะครับ มอเตอร์สตาร์ท โซนิก โซนิคหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นอะไหล่ทดแทนนะ มอเตอร์สตาร์ทลูกเก่าที่รื้อให้ดูไปแล้วนะครับวัน สองสองสามวันที่ผ่านมา ไม่ค่อยจะมีรถแล้วนะโซนิก แต่ก่อนนี้ก็ได้รับความนิยม เป็นนี่นะครับ โซนิกไม่ได้กับเวฟ ไม่ได้กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ เปรียบเทียบหู หูเท่าใช้ได้นะครับ ตัวจะสั้นๆ ถ้าเป็น เป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใกล้เคียงกันเลยไหมแต่แต่ตัวมันจะยาวกว่าเห็นไหมยาวกว่านิดนึง ไม่ได้กันนะ ช่วงนี้นี่ช่วงนี้ก็ได้กัน เหมือนจะได้แต่ไม่ได้นะ หูไม่เท่าครับหูไม่เท่านะ นี่ครับ หูไม่เท่ากันใส่ไม่ได้นะครับแล้วตัวนี้ก็ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าประมาณครึ่งมิล โอลิงตัวนี้สำคัญนะมันแช่อยู่ในน้ำมันเครื่อง แล้วมันอยู่ด้านล่างด้วยเห็นไหมเห็น ช่องอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ โอลิงตัวนี้ก็ รู้สึกจะ หายไปแล้วนะแบบเรียบหายไปแล้ว เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ น้ำมันเครื่องชโลมให้โอลิง จะได้เข้าง่ายๆ นี่ก็จะมี แหวนสปริงไม้นะครับ ใส่ครับ เขา ยึด น็อตมา ตัวเดียวนะ น็อตตัวนี้ก็จะมีสายสายกาวอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม มีสายกาวเข้าไปด้วย สายกาวใหญ่ ลงที่นี่ที่ใด ก็จะมีสายไฟ ที่มาจากรีเลย์เส้นนี้นะที่จริงเป็นสีแดงเขาเปลี่ยนสายไปใหม่หมดแล้ว มาใส่กันนะครับ เดี๋ยวหมุน มันติดสาย ใต้สายหม้อน้ำ ครับถอยยาง กันช็อตไปก่อนนะ ใส่น็อต ติดสายหม้อน้ำ เบอร์สิบครับ ขันแน่นพอประมาณนะจะขันแรงเกินถ้าตัวนี้หมุน เนี่ยถ้าตัวเนี้ยหมุนตามเดี๋ยวถ่านมันขาดนะ แล้วก็หุ้มสายไว้เหมือนเดิม ครับหลังจากหุ้มสายไป แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับกันช็อต ตรวจเช็คดูสายกาวแน่น เรามาลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ เรียบร้อยแล้วนะครับโซนิคหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอเตอร์สตาร์ท ขอบคุณนะครับที่ติดตามเจอกันคลิปหน้า